มั่งเล่นเกมมั่ง
อ๋อ อืม
ตะเปียกก็จะเข้าห้องไปก่อนตะเปียกก็จะรับก่อนหนิงแต่ตื่นเช้า
อืม
ปอเช่ครับ
แกก็จะนั่งเล่นกับหลานนี่แหละแกจะนอนแล้ว
ปอเช่ แต่ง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 คุยหน่อยเร็วคุยหน่อยเร็วนั่นเลยเด็ป้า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 เอ้ยอย่าร้องดิ
เอาเขาให้รอเขาให้รอเขาให้รออย่ามั่ว
เอ้ ย
โอ้ย
เขาให้
ตกใจ
เอ้
รอ
หรือเปล่า
ยเว้ย
เขาให้รอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามา
เขาให้รอทำหน้ารอรอ
ปอเช่ครับ
ครับ ครับ
อืม โอ้ เอาเหรอ
โอ้ ว่าว่าให้ใครนี่
โอ้ โอ้
กำลังมีฤทธิ์
มานี่แล้วหามาทางนี้
อืม
กินไม่อิ่มหรือเปล่าแก
ฟังเสียงฟังเสียงอยู่
เอาขวดนมไหมขวดนมขวดนม
ฟังเสียงพ่อเขา คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
เอาขวดนมไหม
อยากให้อุ้มขึ้นเล่น
คนเยอะ
ใครซื้อเสื้อให้หนูเนี่ย
คนเยอะ
แกเป๋าเหรอ
เอามา เสียงพ่อ เอามาเอามาเอามา มาเล่นกัน
โอ้ยตาเหลือกอีกแล้ว
มา เนอะ เอ้ย เนอะ
ชอบแบบนี้เนาะ
เนอะ
ผมชื่อเด็กชายปอเช่คร้ับ
โอ โอ้ โอ้
อายุ อายุกี่วันนะ
โอ้
เดือนกว่าแล
โอ้
ว
เดือนสิบสอง้วัน
อายุ
โอ้
หนึ่งเดือนกับกี่วันครับ
โอ้
สิบสอง
หนูเท่าไหร่แล้วลูกหนูเท่าไหร่แล้วบอกเขา
สอง สิบสองวัน
บอกเขาเลยเดือนกว่า
ประมาณ
สิบสองสิบสามวัน
เนอะ
เดือนกว่าเอง
เนอะ
แปด
เออ
แต่ว่าร้องเพลงได้แล้ว
โอ
สิบสามสิบสามวัน
สิบ้สามวัน
ยายคร
หนึ่งเดือนสิบสามวันเจ้าโก้มาหนึ่งเดือนสิบเก้าวัน
ับ ยายครั
ที่โก้มา
บ
อาทิตย์
แล้วโก้มาเดือนกว่า
ยายครับ
โก้มาเดือน
ไม่ได้มาไม่ได้มาสามเดือนแล้ว
ยายจ๋า
ไม่สามเดือน
โอ
เดือนสิบเก้าวันก็มานอนโรงพยาบาลค่ายเลยอาทิตย์หนึ่ง
้ อื
ก็โกมาแป๊บนึง
โอ้โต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 อันนี้อันนี้เพิ่งนอนเด้อแม่
ม อื ม อืม
อันอันนี้เก็บ
นุ่นนุ่น
เก็บไว้ที่นู่นก็ได้
เห็นไหมเห็นไหม
กินนมแม่ไหมโก้อะ
เห็นไหม
กิน
โอ้
เออ
อือ
โอ้